ข้างนอกเนี่ยมืดตื้อเลย นะคะ เวลาที่เราจอดรถอยู่บนถนนทางเอก สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เดี๋ยวเพิ่งขออนุญาตเปิดไฟหน่อยนะ ให้มันเห็น สมมติเราตบลงหนึ่งครั้งนะคะ ตุ๊บ นะ ข้างหน้าติดอย่างนี้นะ โอเค เห็นไฟหลังไหมคะ มันก็จะติดเนาะ โอเค อันนี้คือเวลาที่เรา จอดรถบนถนนทางเอกเนาะ หรือมันที่มืดๆอะไรเงี้ย เราจอดรถอยู่เราก็สามารถที่จะเปิดไฟท้าย ไว้ ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ ที่เราจอดรถ เวลาที่รถเขาขับมาทางตรง เขาก็จะ รู้ว่ามีรถจอดอยู่ข้างทาง เขาจะต้องเตรียมตัวเบี่ยงแซงไปทางซ้ายนะคะ ไม่งั้นคือขับแล้วบางทีมันมืดอะไรอย่างเงี้ยก็ชนเลย <laughs> เปิดไฟจอดรถนะคะ เวลาจอดในหมู่บ้าน จอดได้ เสร็จแล้ว ถ้าสมมุติเราจอดชิด เขาเรียกอะไรนะ ถ้ามันเป็นถนนวันเวย์อะไรอย่างเงี้ย เราจะจอดเลนไหนก็ได้ถูกปะ เราก็สามารถที่จะเปิดทางขวาก็ได้นะ ไม่ต้องเฉพาะทางซ้าย ทางขวาก็ง่ายๆนะคะ ปรับกลับมาก่อนเนาะ แม่มาทำตอนกลางคืนนะมันมืดๆหน่อยนะคะ เห็นไหมนี่คือตรงนั้นนะ เสร็จแล้วเราก็แค่ตบขึ้นหนึ่งครั้ง ตุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ จากที่สว่างซ้ายมือมันจะสว่างขวามือ เห็นไหม อันนี้คือเวลาที่เราจอดรถนะคะ ตอนกลางคืน ถ้าสมมติเราชิดขอบถนนทางซ้ายมือ แปลว่ารถมันอาจจะมาทางขวาเงี้ย เราก็เปิดไฟ จอด ทางขวาได้